สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับคันนี้ ไฮไลท์เลยนะครับคันนี้ปรับจูนด้วยระบบของคอมพิวเตอร์ อันนี้เราจูนไปแล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงกัน จากอุบลนะครับคันนี้จากอุบล
ได้เจอกับเธออีกครั้ง อยากทักทายแต่ว่าเราสถานการณ์มันไม่เหมือนเก่า ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปอาจเพราะฉันยังไม่ลืมทำให้คืนนี้มันยิ่งดูเหงาและข้างเธอนั้นมีเขา คนที่เธอเลือกแล้วใช่ และเธอเลยถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้นบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องราวที่เธอทิ้งเขาและกลับมาไหมฉันยังฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้แต่ถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที เหตุผลคือยังไม่ลืมทำให้คืนนี้มันยิ่งดูเหงาและข้างเธอนั้นมีเขา คนที่เธอเลือกแล้วว่าใช่ และเธอได้ถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้นบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องราวที่เธอทิ้งเขาและกลับมาไหม ฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป
สุดจริงๆเลยคันนี้นะครับคันนี้ เป็นเชฟนะครับจากอุบล ราชธานีนะครับ เชฟ เป็นรถกระบะแคปนะครับเริ่มต้นนะครับเครื่องเล่นเนี่ยเป็นของ Lenovo นะครับส่งสัญญาณมาสู่ pre นะครับ XR EX77 ส่งสัญญาณไปสู่ DSP นะครับ ตอนนี้เป็น DSP ของ Ground Zero นะครับปรับจูนในระบบผ่านคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย ซึ่งระบบปกติที่เราจูนกันก็มีแค่ pre แล้วก็ power amp นะครับ ตอนนี้มีตัวนี้มาคั่นกลางนะครับ ทีนี้การปรับจูนจะต้องถูกจูนในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย นะครับ ในระบบของ Sound Engineer แบบเทพๆเลย นะครับ ถ้าท่านต้องการเสียงที่เนียนๆระดับเทพๆเนี่ย ตัวนี้สำคัญเลยครับ เรียกว่าเป็นระบบปลายทางของ นักเล่นเครื่องเสียงรถยนต์เลยครับที่ต้องขึ้นมาให้ถึงให้ได้ แล้วก็ ต้องได้การปรับจูนที่ดีด้วยนะครับ จากช่างผู้เชี่ยวชาญแล้วก็งานติดตั้งที่ถูกต้องด้วย ถึงจะได้เสียงที่ดี นะครับรวมถึงการใช้อุปกรณ์ทุก ๆ อย่างเนี่ยเรียกว่าใช้ของดี นะครับลำโพงเลือกใช้เป็นของแบรนด์ Orion เสียงแหลมเลือกใช้เป็นของ Alpha Sonic นะครับแล้วก็ Power Amp ขับ เสียงกลางเนี่ยนะครับเป็นของ D18 EXL 1200.4 Power Amp ขับเสียงแหลมนะครับเลือกใช้เป็นของ Exart 120.4 Power Amp ขับ sub เลือกใช้เป็น Exart 2400.1D นะครับแล้วก็ sub bass เป็น2 12 นิ้ว AL นะครับเพิ่มเติม ตอนนี้เป็น Capa เดี๋ยวจะมีงานเก็บงานตรงนี้เพิ่งจะจูนนะครับ เปิดหน้าดอกแล้วก็ตู้ mobile tri-amp นะครับ สายหนึ่งเส้นเป็นเสียงแหลม สายหนึ่งเส้นเป็นเสียงกลาง นะครับ เสียงแหลมเป็น Orion 350 Neodymium นะครับ 8 นิ้วเป็นของ DS18 รุ่นท็อปสุดหน้า Kevlar นะครับ ชุดนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยร่วมๆเกือบ ไปที่แสนกลางๆ เกือบเกือบ200,000แล้วนะครับ เรียกว่าใช้ของดีระดับพรีเมียมกันทั้งหมดเลยนะครับ สนใจจับจองคิวกันได้นะครับ แล้วก็ระบบเดียวกันก็คืออีกคันหนึ่งคันนี้นะครับ ก็กำลัง ต้องเหลือการปรับจูนนะครับ เป็นนาวาร่าเป็นชุด system เดียวกันเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ